นี่ครับ เฟิร์น
ซัน
อ๋อ ค่าอาหารสามร้อยแปดสิบ
อ่ะไม่ต้องทอนนะ
เดี๋ยวก่อนไอ้เฟิร์น
มีอะไรซัน
คือ
เฟิร์น มีอะไรหรือเปล่า มาหาผมที่ห้องน้ำหน่อยสิ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวเฟิร์นตามเข้าไปนะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรละ เฟิร์นกลับมาไหม
เดี๋ยวจีซัน ตั้งแต่ที่เราเลิกกันไป เดี๋ยวนี้ซันเป็นพนักงานส่งอาหาร คงลำบากแย่เลยเนาะ
เราเลิกกันเถอะเฟิร์น
ซันซันหมายความว่าไงอะ
ไม่เข้าใจอีกเหรอ ก็เลิกกันไง ซันไม่อยากอยู่กับเฟิร์นแล้วอะ ซันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ แต่ดูดิวะ เราคบกันอะ มันมีอะไรดีบ้างอะ ผมอยากมีชีวิตดีๆอะ เป็นแค่ พนักงานร้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่ว่าจะรวยวะ ถูกปะ
ซันซันใจเย็นก่อนนะไหนเราบอกว่าเราจะสร้างครอบครัวเล็กๆด้วยกันไงเฟิร์นเชื่อนะซันเฟิร์นเชื่อว่าชีวิตเราจะดีขึ้นนะซัน
พูดอะไรปัญญาอ่อนออกมาฮะ กี่ปีอะ สามปี ห้าปี สิบปี หรือชาติหน้าเหรอฮะ
ซันทำไมซันพูดแบบนี้อ่ะ
ไม่มาขึ้นเสียงใส่เลยนะ ต่อจากนี้ ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก ซันพูดเคลียร์ทุกอย่างแล้ว เลิกกัน ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตไป
ซันเราไม่เลิกกันได้ไหม
ต่างไปไปต่างไปชีวิตไป เฟิร์นไม่ต้องมาสนใจหรอกว่าซันจะเป็นยังไง เอาจริงซันก็ มีความสุขดีนะ ถ้างั้น ขอตัวก่อนนะ ถ้างั้น ขอตัวก่อนนะ
เสื้อวินเบอร์เจ็ด ซันซัน
สั้นอะไร ไปไหนอะ
ขอโทษค่ะจะมาหาซันนะคะ
สั้นอะไรไม่รู้จัก อ้าว เดี๋ยวไม่ไปเหรอ
เฟิร์น
ซัน ซันลืมกระเป๋าตังค์ไว้อะเฟิร์นก็เลยเอามาคืน
อ๋อเหรอ โอ้ นึกถึงว่า หาไม่เจอเลยอะ ลืมเลยว่าเอาไปไว้ที่ไหนอะ thank you นะ
พี่ซัน
ปิ้น ไม่เห็นต้องลำบากต้องเข็นเลยเนี่ย
ปิ้นหิวน้ำอ่ะพี่ซันไปซื้อให้ได้ไหม
เฮ้ย ได้ดิ มาแป๊บนะ อ๋อปิ้น อันนี้ แฟนเก่าพี่เองอะ เฟิร์น อันนี้ปิ้น แฟนใหม่ซันเองอะ
อ๋ออืมงั้นเฟิร์นขอตัวก่อนนะ
อืม
เออเดี๋ยวค่ะ พี่ซันพี่ไปโกหกเขาทำไมอ่ะ หรือว่า เป็นเพราะปิ้นพี่เลยต้องเลิกกับผู้หญิงคนนี้อ่ะ
ปิ้นคือคือ
พี่ซันปิ้นขอโทษนะพี่ ที่พี่ต้องทิ้งความสุขตัวเองมาลำบากดูแลคนพิการอย่างปิ้นน่ะ
ปิ้นไม่เอาสิพี่พูดแบบนั้นสิปิ้น
หมอเสียใจด้วยนะคะ จากอุบัติเหตุครั้งนี้ ทำให้เส้นประสาทหลักส่วนขาของน้องสาวคุณน่ะ ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง แต่หมอก็ ทำการผ่าตัดอย่างเต็มที่แล้วนะคะ หมอคิดว่า น้องสาวของคุณเนี่ย คงจะไม่สามารถ กลับมาเดินได้อย่างปกติเหมือนเดิมนะคะ หมอขอตัวค่ะ
ขอบคุณนะครับหมอ
พี่ซัน
ไม่เป็นไรนะปิ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว พี่จะ ดูแลปิ้นเองนะ มันห่วงนะ นี่ ต้องสู้ดิวะ
คุณเฟิร์น ผมมีข่าวดีจะมาบอก ร้านของเราเนี่ยได้ทุนไปเรียนทำอาหารต่างประเทศหนึ่งปี ผมอยากให้คุณไปกับผมด้วย
เออแต่ว่า
เธอหน้าคุณเฟิร์น มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะ
ซันเพราะเหตุผลนี้เหรอที่ซันถึงบอกเลิกเฟิร์นไปอ่ะ
เฟิร์นคือ
ซันไม่ต้องพูดแล้ว เฟิร์นได้ยินแล้วก็รู้เรื่องราวทุกอย่างแล้วทำไมซันทำแบบนี้อ่ะซันรู้ไหมว่าที่ผ่านมาเฟิร์นคิดถึงซันมากนะ
เอาจริงๆนะเฟิร์น ถึงเฟิร์นจะคิดถึงซันอะ แต่เรื่องของเรามันก็เป็นอดีตไปแล้วอะ และอีกอย่างหนึ่งตอนนั้น มันไม่ใช่แค่ เหตุผลเพราะน้องสาวของซันหรอก ตอนนั้นเฟิร์นก็ได้ทุนนี่ ซันก็ไม่อยากเข้าไปเป็น เรื่องแย่ๆในชีวิตของเฟิร์นอะ แล้วก็ ซันดีใจด้วยนะที่ตอนนี้เฟิร์น มีแฟนใหม่แล้วอะแล้วก็มีอนาคตที่ดีอะ เรื่องของเราก็ช่างมันเถอะ
ถ้าคนรักใหม่ที่คุณว่าหมายถึงผมเนี่ย คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ
เข้าใจผิดอะไรล่ะครับ ก็วันที่ผมไปร้านผมก็เจอคุณแล้วก็ วันที่ผมไปส่งอาหารเนี่ย ผมก็เห็น คุณอยู่ใน ห้องเฟิร์นนะครับ
อ๋อ คืองี้ครับ ผมอะเป็นผู้จัดการของเฟิร์น แล้ว เรื่องที่อยู่ในห้องกันนะครับ ก๊อกน้ำเฟิร์นเขามีปัญหา ผมก็เลยอาสาไปช่วยซ่อมให้ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลย
ซัน เฟิร์นรักซันมากนะ แล้วตอนนี้เฟิร์นก็มีทุกอย่างแล้ว สิ่งที่เฟิร์นขาดไปก็คือความสุข ซันกลับมาเป็นความสุขของเฟิร์นได้ไหม
ครับ ผมไม่อยากกลับไปเป็น ตัวถ่วงในชีวิตของคุณเนี่ย จริงไหม
มันไม่มีคำว่าตัวถ่วงอะไรทั้งนั้นแหละซันสำหรับครอบครัว อีกอย่างนะน้องสาวซันก็เหมือนน้องสาวของเฟิร์นนั่นแหละ แล้วเฟิร์นก็สัญญา ว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเฟิร์นจะดูแลซันกับน้องสาวซันให้ดีที่สุดนะ
เอาไงดี
อะไรพี่
เฟิร์น ขอบคุณนะ ถ้าอย่างนั้น เรามา เริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ
ไม่เอาเอ
เอาไปหน่อยจ้านี่หอม้หอมอุ้ย
ย เอ้ยดูสิเปื้อนชุดฉันหมดแล้วเนี่ยสกปรกอะแล้วดูแต่งตัวก็สกปรกไปไกลๆเลยนะ
เอาคุณนายช่วยซื้อหน่อยจ้านี่อาส่งอ่ะสองพวง
ไม่เอา อยากขายมากนะใช่ไหมได้
อุ้ยทำอะไรอะ เอ้ยพี่เอ้ยคุณนายไม่ทำอย่างเงี้ยหน้าตาก็สวย โอ้โห เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย คนสมัยนี้ใจร้ายกันจังวะ พวงมาลัยจ้าพวงมาลัยพวงละยี่สิบจ้าอุ้ย
ได้ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ
อุ๊ย เสียครับโอ้โหราราศีราศีมันออกครับ รวยช่วยช่วยซื้อพวงมาลัยหน่อยจ้าพวงละยี่สิบ เอาไหมจ้า
ยี่สิบนะ
สองพวงสี่สิบจ้าสามพวงหกสิบจ้าหรือจะเอาสี่พวงแปดสิบถ้าห้าพวงเนี่ยผมให้เลยครับสองร้อยจบเลยครับพี่เอาไหมครับเสีย
นี่ ฉันน่ะ ซื้อทั้งสวนก็ยังได้เลย แค่นี้เองอ่ะเอาไป
เอาหมดเลยเหรอจ๊ะเอา เอา เสีย ห้าบาทเนี่ยเนี่ย
ก็ใช่อะสิ ฉันจะเอาไปทำอะไรฮะผมอะไรเนี่ย ไอ้พวกเด็กกระจอกเอ้ยไปไหนก็ไปไกลเลยไป เกะกะจริงๆ
เสีย
ถือว่าฉันทำบุญให้แล้วกันโอเคไหม
หน้าตาก็ดีพูด
ยังจะพูดอีกไป
พูดจาไม่ดีเลยนะจ๊ะเนี่ยพูดจาเหมือนอยู่สวนสัตว์ยังไงก็ไม่รู้ไอ้เสีย
ไอ้เด็กนี่มัน
ขายรองเท้าไหมครับขายรองเท้าไหมครับ
พวงมาลัยจ้าพวงมาลัย
ขายรองเท้าไหมครับ
พวงมาลัยพวงละยี่สิบจ้าพวงมาลัยโอ้ยอากาศร้อนแท้เนาะ
ขายรองเท้าไหมครับ
ไอ้ ไอ้หนุ่ม พี่ขอนั่งด้วยคนได้ไหม
ได้ครับ
อากาศร้อนมากเลยโอ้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 ย พี่แก่แล้วปวดหลังนิดนึง
นี่เป็นอะไรเหรอฮะ
<coughs> ร้อนนะดิ เอ็งไม่เห็นอากาศประเทศไทยเหรอ โอ้ยอันนี้เอ้ย เอ็งทำอะไรวะเนี่ย
ขัดรองเท้าฮะ
ส่วนพี่ขายพวงมาลัย เอาไหมยังขายไม่ได้เลยวันนี้พี่เนี่ยเซ็งมากเลย เฮ้ย
เออ
ช่วยพี่หน่อยน้อง วันนี้ยังขายไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยเจอแต่คนใจร้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลย คนสมัยนี้นี่โอ้ย
ก็ ก็ได้ครับแต่ พวงละเท่าไหร่ล่ะฮะ
โอ้ยไม่แพงไม่แพง ยี่สิบบาทนี่เอ็งเห็นไหมสวยๆนี่งามๆเห็นไหม เอ็งชอบพวงไหนนะเอ็งเลือกได้เลยนะ ฮะเอ็งจะเอาตัวไหนนะเอ็งบอกพี่เลยแต่พี่เลือกให้เอาพวงไหนสวยๆ
ก็ได้ครับแต่ วันนี้ผมยังไม่มีลูกค้าเลยนะฮะ ผมมีแค่ยี่สิบบาทงั้น ผมช่วยพี่ซื้อพวงหนึ่งก็ได้ครับ
อุ้ยจริงเหรอไอ้หนุ่มอุ้ย ขอบใจมากเลยโอ้ยอ่ะ พวงนี้สวย
นี่ครับ
โอ้ย ขอบใจนะไอ้หนุ่มที่ช่วยพี่นะ ขอให้เองเจริญเจริญนะ
ครับ
พี่เชื่อนะว่า ชีวิตของเองเนี่ยจะได้ดี เชื่องั้นจริงๆ
ครับขอบคุณครับ
เอา ดังนั้น แม่เองป่วยเหรอ ไอ้หนุ่ม
ใช่ครับ
อ๋อถ้างั้นก็ ขอให้โชคดีนะ พี่ไปก่อน
ครับ
โอ้ยโอ้ยไอ้หนุ่มช่วยพี่หน่อยช่วยช่วยพี่ยืนนิดนึง <coughs> โอ้ย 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 ขอบใจมากไอ้หนุ่มโอ้ยคนแก่ก็อย่างเงี้ยเองเป็นเด็กๆอ่ะกินผักเยอะๆจะเป็นเหมือนพี่ โอ้ย ไปก่อนนะ
ครับ
ไป พวงมาลัยจ้าพวงละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ ซื้อไหมจ้าพวงมาลัย
แม่ครับ แม่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลมา แม่ดูแลตัวเองดีๆนะฮะ ครับ เดี๋ยวถ้าผมทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปหาแม่เลยนะครับ ครับได้ครับ ครับเออแม่แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับครับสวัสดีครับ เออพี่สนใจขัดรองเท้าไหมครับ ผมจะขัดให้สะอาดสะอาดเลยครับ
ฉันไม่ขัดอะไรทั้งนั้นแหละ นี่ที่ตรงนี้มันที่ของฉัน ใครอนุญาตให้แกมานั่งขัดรองเท้าตรงนี้รีบเก็บข้าวของแกแล้วออกไปซะ
เออผมขอโทษครับคือผมไม่รู้ว่าเป็นที่ของพี่เลยอะฮะผมขอโทษครับ เออเดี๋ยวผมจะเก็บ
ทีนี้รู้แล้วก็รีบเก็บสิ
ครับ
แล้วเดี๋ยวฉันกลับมายังเห็นแกนั่งอยู่ตรงนี้นะแกโดนแน่เข้าใจไหม เฮ้ยเสียอารมณ์จริงๆเลย
ว่าแต่พี่คนที่ขายพวงมาลัยเขาหายไปไหนนะไม่เห็นตั้งหลายวันละ เอานะช่างเถอะ สวัสดีครับ
ครับ
ผมขอสมัครงานได้ไหมครับ คือถึงแม้ผมจะเป็นเด็กแต่ผมสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผมจะตั้งใจทำทุกอย่างเลยครับ
ได้สิแล้วน้องพร้อมที่จะเริ่มงานวันนี้เลยไหม
ได้ครับ
นี่จ้ะเงินเดือนห้าหมื่นบาท
ฮะ เดี๋ยวนะฮะ ผมยังไม่ทันได้ทำงานอะไรเลยนะฮะ พี่ล้อเล่นผมปะเนี่ย
พี่ไม่ได้ล้อเล่นจ้ะน้องรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมล่ะ
ใคร
อ้าวน้อง
อืมนี่พี่คนนั้นนี่เอง
นี่น้อง เป็นไงบ้างฮะ แม่เราโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม ออกจากโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมหึ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ พี่รู้ได้ยังไงเหรอฮะ อย่าบอกนะว่าที่โรงพยาบาลเขาไม่คิดเงินผม แสดงว่าพี่เป็นคนจ่ายแทนเหรอฮะ
อืมใช่น้อง
แล้วพี่ทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรอะฮะ
boss แน่ใจเหรอคะว่าจะทำแบบเนี้ย
อืม ผมแน่ใจแล้ว ถ้าวันนี้นะ มีใครซื้อพวงมาลัยผมเนี่ย ผมจะตอบแทนเขาแบบงดงามเลย เออเปิ้ลแล้วพวงมาลัยผมล่ะ
อ๋อ
อาชีพผมอะมา
ครูค่ะ
อืม
นี่ค่ะ boss
thank you ถ้างั้น ผมไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ไปจ้า ไปขายพวงมาลัยจ้า ว่าแต่สักพวงไหมจ๊ะคุณเปิ้ล
เชิญเลยค่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
boss
คืองี้นะน้อง น้องเนี่ยคือคนดีที่พี่กำลังตามหาอยู่ ลองคิดดูนะ ขนาดตอนนั้นเนี่ยน้องกำลังลำบากอยู่เนี่ย น้องยังช่วยพี่ซื้อพวงมาลัยเลย และแม่ของเราก็ป่วยอยู่ด้วย พี่ก็เลยรู้สึกว่า พี่ต้องทำอะไรสักอย่าง โดยพี่เนี่ย จะตอบแทน โดยการให้เงินน้องนะ แล้วก็ส่งเสียน้องจนเรียนจบ โอเคไหม แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายทั้งตัวเราเองแล้วก็แม่ของเราเนี่ย เดี๋ยวพี่ดูแลให้หมดเลย แต่พี่ขอแค่อย่างเดียว ขอให้น้องเป็นคนดี แล้วก็รักษาความดีนี้ไว้ โอเคปะ
ครับ ผมขอบคุณพี่มากเลยนะฮะ ผมขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เป็นไรน้อง คือน้องเนี่ยเป็นคนดีนะ แล้วก็กตัญญูด้วย พี่คิดว่าน้องควรได้รับสิ่งดีๆนะ
ครับ ผมขอบคุณพี่อีกทีนะฮะ